พูดเป็นเล่น ทางโน้นถึงเร็วกว่าไม่ใช่เหรอถ้ากูจำไม่ผิด
เฮ้ย ไปแล้วเหรอพี่โน้
เอ ยบีไฮ
ได้บีไฮเก็บได้นะ
ไอชิบหายกูโดน
โอ้โหไอ้เหี้ยใครจะเก็บก็เก็บเลย
มันเก็บได้เหรอ
เก็บได้เก็บได้
ได้พี่
เดี๋ยวกูล่อให้ไหมแล้วมึงเก็บ
เอาเด็
แหมเอาดีเลยนะอันขวาก่อน1 2โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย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 
มาไล่ผมมาไล่ผมมาไล่ผม
เก็บเก็บเก็บคนนึง เอาไงอีกอันไหมเนี่ย
เก็บอยู่อะตัวแดงแล้วอะ
เบโลเบโลเก็บหน่อยดิกูแดงกันหมดแล้วเนี่ย
กูบอกมันเจ็บ
อุ้ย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 
อุ้ยปิกาจูปิกาจู
ปิกาจู
อ้า
ปิกาจู
มันไล่ผมไอ้เหี้ย
<laughs> เก็บเก็บ
Pika
ปิกาจู อะไรไปเก็บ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 เร็วเร็ว
อุ้ยอุ้ยทำไมกลัว
โอ้โหไอ้เหี้ยใคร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 
ทำไมกลัว
เล็กซิต
อ้า
ใช่เหรอวะคุ้มแล้วเหรอวะ
แอะ
ผมมันตายกันแล้วสองคน
ตายสองอีกแล้วเหรอ
ขึ้นยาขึ้นยาขึ้นยากลับบ้านครับกลับบ้าน
เฮ้ยมึงเชื่อกูไหมล่ะว่ากูทำได้
เราจังหวะกดโหวตได้ไงเออแล้วพี่ดิวขึ้นมาดีกดโหวตจะได้ไม่ต้องไปสับกันโยกอย่างเงี้ย
อืม
เอ๊ะ
เป็นแผนโอ้โห
เอ๊ะ
ตื้อตื้อตื้อเงินครบแล้ว ดูให้ดูให้ดูให้ดู วิ่ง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 
ไม่ได้แดกบอกเลย
ไม่ติดคอยปะเนี่ยถือบาปูน
ไม่ได้คอยปลอด
แต่เนี่ยไม่ปลอดภัย ไม่รู้หรอกพี่ผมตายกันแล้ว
Pika.
ปิกาจู
อะไรอ่ะเกมอะไรเนี่ยจะไม่ให้กูเล่นเลยเหรอ
เริ่มใหม่ไหม
เริ่มใหม่ได้ไหม
วู้ไม่ไป
มาแล้ว เกิดอะไรขึ้นมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่เราอีอ่ะไอพี่ดิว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 
ถอยถอยถอยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรตีไม่มีอะไรตี
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มึงโดนเหรอ
โดนหลบไม่ทัน
วิ่งออกมาข้างนอกได้ปะ วิ่งลงมาข้างล่างกระโดดลงมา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 
โดดไปไหนต่อหาทางไปไม่เจอ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่แค่ตัวนั้นละไม่ใช่แค่ตัวนั้นละไอ้เหี้ย บรรยากาศกูมันเปลี่ยนไปอ่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไง ไม่เป็นไงพี่
ไม่รู้ ไม่โล
ว่าไงครับ
กูอันนี้มึงต้องมา
ทำไมอะ
คนไม่พอ
อืมยึดแม่ไอ้เหี้ย
มาเหอะ
เอาบันไดไปด้วยเผื่อต้องใช้
ไม่ต้องหรอกเชื่อกูดิ
อยู่นี่ได้ปะ เหี้ย
มาเร็วๆนะ ยังไม่เจออะไรเลยแต่คนมันไม่พอของมันเยอะ
มึงรู้จักอาการได้ปะ PTSD อ่ะ
อืม
PTSD คืออะไรวะ
ที่เป็นนักร้องแรปแบบพี่
เฮ้ย อะไรวะนะ
ใครวะ น่าจะโอเคแล้วแหละไป 1 2 3
ตั้ม โอ้
แงนหน้าสิทุกคน แมงมุม เฮ้ย
ลงมาเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แมงมุมมันนะ ไม่ใช่แมงมุมเล็กซิตวิ่ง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 กูเห็นขาสองขา
อืม
โอเค
ไม่มีเตอร์หรอ
let's go
ตัวอะไร
ปล่อยกู ปล่อยกู
ตัวอะไรวะพี่
ไม่รู้
เออ ข้างหน้า มันสลามมันตามเล็กซิตอะ
ตามกู
ไม่ตามแล้ว
ไม่รู้ว่างไหมมาล่อหน่อยนะ มาตามเล็กซิตอะไรอีอ่ะ
โดดขึ้นไม่ได้ทำไมเนี่ยติดที่อะไรเนี่ย
งั้นวิ่งไปเลยงั้นวิ่งไปเลยงั้นวิ่งไปเลยพี่รอให้
ฝาก
ไปเอาของนะไม่ว่างเล็ก
เอาพี่ดิวไปคู่เหรอ
<laughs> มันโดดไม่ขึ้นอ่ะแต่พอมันขึ้นแล้วมันเลยไปเลยอ่ะ
อืม
<laughs> มันกดเปลี่ยนคนดูยังไงนะ อ๋อ
เอ้า
อีกคนก็ไปแล้วนี่ <laughs> กูว่าทำไมมันเปลี่ยนตัวดูไม่ได้วะอ๋อเพิ่งเห็นไปกูดิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูมบ็อกบูมบ็อกบูมบ็อก
เฮ้ยสลาม ผมบอกได้ใช้เนี่ย
เอาไปเลยไป
ไปก็เฮียแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> ไปก็
ใครบอกบูมบ็อกว่าไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่ง
ไม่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 อย่าไปยุ่งกับมัน
กู ไม่สนแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียตรงนี้มีแมลงมีแมลงมีแมลงอีกตัวหนึ่ง
ตีแม่งเลยสัตว์
ประตูกลางอ่ะมี monster วิ่งไวๆน่าจะเป็น bug ปะ วิ่งไปชั้นล่างอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกเลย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 
นี่ตัวเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้แต่บรรยากาศไม่ได้
ทำไมจอเป็นอย่างเงี้ย
มันกรี๊ดกูหน้าสั่นเลยสัตว์
เออมันกินล่าสัตว์ตัวเหี้ยอะไรวะ
ไอ้นี่ปะไอ
อยากรู้ป่ะมาดูดิ
พี่วิ่งไปเดี๋ยวช่วยได้ไหม
อ่ะกูฝาก อย่า
อื้อหือ ตัวเยอะพี่
สแกนให้มึงไม่ทันหรอกจะลองวะล่ะ อ่ะเดี๋ยวกูลองให้อ่ะ วู้ อู้วู้แดงแดงแดงกูกลับบ้านละ ต่อให้เล่นได้พี่ก็ไม่เล่นบอกเลยเห็นไหมเราเก็บทีละชิ้นสองชิ้นแหละไอ้เหี้ยด่านนึงอะเล่น safe safe ดิ เลือกเลยครับ
จะกลับไปที่เดิมหรือว่า experiment นอกนั้นอีกสิบคน
ที่เดิมจะเจอตัวเดิมปะล่ะ
ดาวบ้านเกิดอะไรจริง
ดาวบันดอน สุดยอดเลยดาวนี้ แม่ง the best
จริง
ทุกอย่างดูเจริญหูเจริญตา
จริง
ข้างหน้าด้านขวามีแต่มีจุดแดงด้วย
ตัวอะไรอ่ะ
จิมมี่ มึงตีมันดิ
กูฟาดนะเอาเด็ มันมองหน้าผมอยู่
มึงตีมันดิกูจะได้เดินไปเอาของ
ไอ้แมลงอะนะ
เออโอ
แต่ตั้วนะ
อุ้ย อุ้ย
ล่วงไปเลยสัตว์
ตี
เหี้ย
เฮียเล็กซิสแม่งตีซะหงิกเลย
เฮ้ยของดี
ประตูซ้าย
ล็อกไปดูมือใจวะ เออเออ
มีของสองชิ้นมีของสองชิ้น หลังประตูหนึ่งแล้วก็
โอ้โหเอาไงเล็กซิส
ชีส ผมเอง
อันนี้เหรอ
ไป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  พี่ดูพร้อมนะ
เดี๋ยว
ไปพี่ไป
อันนี้ล็อกออกซ้าย แล้วก็
ระวังนะข้างหน้าข้างหน้ามีนะแดงสองตัว เป็นแดงใหญ่อะน่าจะสลามปะ
สลามได้ยินเสียงละ
ขวาขวาขวา
สลามกับอะไรอะข้างหลังนู้นอะ แมงมุมเหรอ
ข้างหลังนู้นไม่เห็นนะ
เห็นกูเห็นเล็กซิสเล็กซิส
อาจจะเป็นศพ
เล็กซิส มึงปล่อยนี่มึงถือพวกมึงปล่อยนี่มึงถือพวกไปถือพวกไป
อืม
เออไป เนี่ยอ๋อหงิกอยู่นี่
อ๋อส่ง
ใช่เพราะว่านี่มันทางออกหลักพี่จำได้
ยังไง
กูเหนื่อยมาก
เดี๋ยวเอาไปรับ
กูโดดไม่ได้แป๊บนึง
วางวางวางพี่โอเค
อี
เฮ้ยตกใจเฮีย
เกือบง้างตีแล้วเมื่อกี้
ที่คุณทิ้งอยู่เป็นแมงสาบเลยเฮีย
แม่งตีหงิกเลย สบายสบาย โหแรงเอสไปเลยเป็นไงสุดยอด
Let's go
ห้องกลางห้องกลางตรงไป
เหมือนกูได้ยินเสียงระเบิดอยู่ นั่นน่ะ
เฮ้ย
ด้านขวา
เอานะ ดูให้กูด้วย
เลี้ยวซ้าย เข้าประตูไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ปิดก่อนเฮีย
เออบอกหายแล้วปะ
เออปิดละอ่ะย้อนกลับมาตรงนี้ประตู
เออระวังระวัง ระวัง
turret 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 turret
ข้างหน้า
โอ้
มี turret แล้วก็มีคนวิ่งอยู่
วิ่งเลยเหรอ
ไม่แล้วมันมี turret มันมีระเบิดอะไอ้เฮียจะไปยังไงล่ะ
เดี๋ยวผมปิด turret ให้
พี่เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังพี่นะ
ฮะ
โอเค เฮ้ยพี่ไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเมโลปิดทะเลเมโลปิดทะเล
ปิด turret
ปิดแล้ว
เมโลกูต้องเดินหันหลังอะไกลทางกูหน่อย กูต้องเดินหันหลังอะมึงมันอยู่หน้ากูเลยอะ
ถ้างั้นอยู่ตรงนั้นไปก่อนเดี๋ยวเข้าไป
ทุบแม่งได้ปะสัญญาทุบแม่งวะ
อย่าหาเรื่องนะมองไปก่อน
มองไปก่อนมองไปก่อน ambulance กำลังไป
อย่านะ อย่าเชียวนะ อย่าหันไปทำอะไรเชียวนะไอ้สัส
คือตอนนี้มีตัวเหล็กตัวนึงคือไม่รอดแล้วอะตายแน่ๆ100%
มันมีคนวิ่งอยู่อ่ะ
มาเคลียร์ตัวนี้ก่อน
กู
ไหนวะตรงไปซ้ายเออ
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกูก็ไม่รู้แล้วอะเอาจริง
นั่นแหละตรงไฟพี่ เมโลมารับแล้วเมโลมารับแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มันมีขยับ
กูมองอยู่เมโลกูมองอยู่
เดี๋ยวมองอยู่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 
มองอยู่มัน
เอ็กซี่ถอยมาเอ็กซี่ถอยมาเอ็กซี่มองไว้ก่อน
เนี่ยมันมี
เออกำลังพี่มองไปก่อน
มองอยู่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 
เก็บแล้วเดินมาเดินมาเดินมาถอยมาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย มองให้อยู่
อ่ะ
มองอยู่มองอยู่
เอาไป
หลบมุมไปหลบมุมไป ไปสุดห้องอ่ะ
เมโลมามามา
โอ้โหอย่างไวเลยเดี๋ยวเอ็กซี่ลองหันหน้าหนีดิลองหันหน้าหนีดิไปรอออกเลยไปรอออกเลย
โอ้โหเหี้ย
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ไปไปไป
ไอ้เวิร์อยู่เหี้ยกูไม่อยู่ไอ้สัสความนี่คือแบบว่าพี่ดิวไม่ได้ตามของมันนะ ตามไม่ได้
คือกูมองมันแล้วเว้ยเฮียแต่กูหยุด turret ไม่ได้ เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ว่าแล้วคือแบบลงมาไม่อยู่ข้างหน้า
ไอ้เหี้ยสไลด์เข่าลงมาแล้วด้วย
แล้วแม่งอยู่ข้างหน้าแบบ กูควรทำไงอ่ะ
หมอบดิหมอบมึงไม่หมอบอ่ะ
มอบเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วมาวาวด้วยนะ
รู้อนาคตตัวเองแล้ว รู้แล้วว่าขากลับมีเงินเพิ่มแน่
ไอ้เหี้ยพี่เอาจริงสามลังนี่ก็แบบเท่าไหร่เนี่ย200นะ270อะ
จับแล้ววิ่งแล้วไปเลยวะล่ะ
เนี่ยหลังคาอยู่เนี่ย
ระเบิดแฟลชสามารถทำอะไรมัน อย่างนี้ต้องให้แล้วไปปะ
บอกว่า
จับปุ๊บวิ่งปั๊บจับปั๊บวิ่งปุ๊บอะ
ทุบมาป่ะพี่ มันมาแล้วโอ้ยอุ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 ้ย
อย่าหัน หยิบหยิบหยิบมึงหยิบแล้วมึงวิ่งแล้วมึงจะถือพวกทำไมวิ่ง
อุ้ยอุ้ย
วิ่ง
อุ้ย ตายจะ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 ตายตาย
Pika.
<laughs> มันตามเข้ามาข้างในได้ด้วย
อย่าบอกนะ อ๋อ
บิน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 
อ๋อ
บิน
เร็วๆบินเร็วๆ
บิน
มันมีรังอยู่ตรงประตูอันนึงอะไปเก็บกันตรงประตูอะ เออไป อย่างน้อยก็ได้ตังค์วะ ไม่คุ้มเลย เฮ้ย ไอ้เคี้ยนั่นเขาเสือกถือพวกไปไล่ตีเฉยเลยกูงง
ไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหายเลย โอ้โห
โอ้โหได้ยินเสียงชัดเลยสัตว์โอ้โหหน้ายานเลยสัตว์
ไป ใครมีไฟนำเลย
อยู่ใกล้ถือว่าโชคดี หยุดหยุดหยุด
ตัวอะไรอะ
ไม่รู้เสียงเดินมันดังมาก อยู่ซ้าย
เห็นแล้ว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 เห็นขาแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรวะ
อยู่ข้างบน
สลามเหรอ
ไม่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  ทัมเปอร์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 
มาแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วของใหญ่ไม่เอาแล้ว เข้าทางหนีไฟไหม
ไม่ออกเนี่ย สไลด์อีกแล้วสไลด์สไลด์ เชี่ย ทางหนีไฟไม่ใกล้ทางออกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันอยู่ข้างบนทางออกเหรอวะ
คือเราต้องเข้าไปทางเมื่อกี้แล้วก็ ต้องเอาอย่างน้อยๆต้องเอาไอ้เหี้ยนั่นออกมาให้ได้อะ
ภารกิจเสี่ยงตายครั้งสุดท้ายเว้ย
เกมอะไร
เอ็มดี
ปะ ถอย
มันดักเหรอ <laughs>
ฮัลโหล
มันไปปะ
ฮัลโหลฮัลโหล
มันจับเสียงเหรอ แต่สลามมาแล้วนะไม่รู้
ออกไปเลยพี่ออกไปเลย
โอ้ยเฮียแสดงว่าทางแม่งใกล้กันมากเลยเนี่ย
ไกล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 
อืม
ไกลตึบไกลตึบมันไปแล้วเลยเซ็ตมันไปแล้ว
ไปแล้วนี่คือไปหากูเหรอ
<laughs> มึงนะ
<laughs> นั่นเน่
มึงนะ นั่นแน่ มึงอีกแล้วนะไอเด็กนี่
ก็จะแพงโ
มึงอีกแล้วนะไม่ได้แดกกูหรอกรอบนี้ไอ้สัส
ก็จะแพง เข้าไปยังมึงอ่ะ
อย่าง
โอ้โหไอ้เหี้ยล่อใหม่อีกแล้ววะเนี่ย
คุณล่อให้แม่ตาย
แม่งยังไอ้สัส
เชื่อใจผมป่ะพี่
โอเคถือให้ เอ็กซิมลองเข้าไปดิเร็วๆ4 โมงแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 พ่อมึงเหอะไอ้เหี้ย แค่เข้ามามันก็คานแล้วอ่ะ
อะไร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 
โอเค
ไอ้แค่เข้ามามันก็คานใส่แล้วอ่ะ
เหี้ยกูคิดที่ข้อวะเนี่ย
ไปมึงอะถอยมาได้แล้วมึงอะเอางี้นะแล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมาแล้วกันหลังพึ่งอันสุดท้ายนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย ผมยืนจุ่มสลามอยู่เลยแล้วแม่งก็เข้ามา พี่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 
โอ้โห
เขาบอกว่าอะไรนะมันหูไม่ดีแต่ตาดีใช่ไหม
ใช่ มันอยู่ไหนอ่ะ
หน้ายานละมั้ง ไม่นะพูดตามตรงนะแต่คือ อย่าพึ่งไม่ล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 ง
มันอยู่รอบๆยานมันเห็นใครมันเห็นใครมันเห็นใคร
กู
มีแฟดเป้ามีแฟดเป้า
ไม่มี กูเหนื่อยไปรอกูเหนื่อย งาบ
เฮ้ยโอ้โห
แฟดเอาท์ อ้า
มันมีกี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปรับกรรมไปมึงอ่ะ
แต่เกลียดดาวเหี้ยนี่จริงๆเลยให้ตายเถอะ
อ่ะเหลือกูคนเดียวเหรอเนี่ย
เออ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
ว่าผมเดินย่องย่องแล้วก็ย่องย่องแล้วเข้าไปอะแล้วอีกทีคือ เห็นแม่งเดินดุ่มๆก็ไปหาใครไม่รู้อะ
กูเองอ่ะ กูอยู่ข้างมึง